โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับผม เกมเปิดแล้ว เกมเปิดแล้วนะฮะ มีอะไรมาใหม่ อันนี้อีเวนต์เหรอ 50,000เหรอ 50,000เหรอ challenge ละ 50,000ว่ะ เป็น150,000ว่ะ แจกยับมาแล้วครับผม เต็มรูปแบบ แจกยับเต็มรูปแบบ นะฮะ อันนี้อีเวนต์ เป็น partner นะครับผม partner challenge เป็นของยูเว่นะฮะ ยูเว่ก็เปิดของยูเว่คูณ1นะครับผม อันนี้European Club แจกเทรนเนอร์5ดาวนะฮะ เทรนเนอร์5ดาวคูณ5ใช่น่าเล่นจัดอ่ะ น่าเล่นใช่ไหม นะอันนี้แจกอะไรวะเนี่ย 50,000กันปะ 50,000ชีดรวยว่ะ รวยว่ะ รวยว่ะ อันนี้ล่ะ event tour อันนี้ event tour แจกอะไรล่ะ แจกเงินอีกเหรอ เงินปะ GP ปะ GP น่าจะ GP แหละ นะฮะ ปกติมันจะได้ เท่าไหร่ล่ะ 30,000แล้วก็ 30,000นี่ปะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ 30,000 event tour ก็ไม่ใช่ Special Agent 4,000 เอานี่ไง 50,000 ตรงนี้ไง นะ 50,000 GP นะครับผม อ๋อ แล้วก็อู้100,000ตรงนี้100,000ชี้150,000ว่ะ อันนี้150,000อันนี้150,000แล้วก็Open Challenge 150,000นะครับผม โห450,000ทั้งหมด แจกยับจริงๆ นะโอเค นะ เปิดฟรีมา เปิดฟรีเหมือนเดิมนะ เป็นของเรอัลมาดริดมาเกเลเล่นะฮะ มาเกเลเล่ในรอบนี้ก็เหมือนเดิมครับผม 6 ครั้ง 6 ID นะฮะ 6 ครั้ง 6 ID เหมือนเดิม 6 ครั้ง 6 ID เหมือนเดิม มานะฮะ มาบล็อกดอ บล็อกดอก็ไม่มีใครเปิดละ เบื่อกันแล้วมั้ง นะครับผมนี่ เปิดฟรี1ครั้งนะครับผม ฟีเจอร์ก็น่าเล่นนะ นะฟีเจอร์ก็น่าเอานะ ชุดนี้ เนี่ยซานโช โอเค บอลดำอีกหนึ่ง มา เปิดฟรี 6 ครั้ง 6 ID มาดิ จะได้ไหมมาเกเลเล่ จะแตกไหม เนี่ย จะแตกไหม มาเกเลเล่ครั้งแรกอดีหลักเลย รอบก่อนเนี่ยเป็นของรูเมนิเอเป็นของบาเยิร์นได้รูเมนิเก้สำหรับเปิดฟรีนะโอเค มาลุยเชี่ยนักเตะเต็ม โอ้ขัดจังหวะใช่ไหม โคตรขัดจังหวะเลยจะเปิดอีกแล้วนักเตะเต็ม นะฮะโอ้โหลบออกหนึ่งคน ลบออกหนึ่งคนเหรอ ลบอันนี้แล้วกัน หนึ่งคนเท่านั้น ลบแค่หนึ่งคนเท่านั้น นะ มาแต่ของฟรีเนี่ยได้มาเยอะเลยนะ ได้มาเยอะนะฮาซานก็ของฟรีนะรอบก่อนอะเนี่ย มายังไง ยังไง ของฟรีไป ได้ไหม ขาวจั๊ว ไอดีได้ขาวจั๊วนะครับผม ไปสเปนนะบอลดำซะด้วยเบอร์2คาบาขาว นะโอเค ขาวจั๊วเลย ขาวจั๊วเลย นะโอเคไปต่อดี2กันนะครับผมไปฮะโอเค ID ที่2นะครับผมมาดิฮะ มาดิฮะ ID ที่2รับของก่อนนะครับผมมา ID ที่2ไปจะดวงดีเหมือนที่ที่แล้วหรือเปล่า ไอ้เรา ID เนี้ยได้รูเมนิเก้ นะได้รูเมนิเก้นะเว้ย ID นี้ล่ะ นะมาเกเลเล่ไหม <laughs> ฟาเดฟาสไหมก็มาดิครับ มาเหอะมาเหอะ นะ ID ที่2แต่กว่าจะเข้าได้ก็นานเหมือนกันกดดีทรายกันยับยับอะช่วงนี้ ตั้งแต่แจกไอคอนเนี่ยกดดีทรายกันยับเลย รู้สึกว่าเซิร์ฟจะไม่ค่อยเสถียร นะอุ้ยเหล็ก ขาวจั๊วนะครับผมดูไม่ดีแล้วอาทิตย์นี้นะ โอ้เหล็กเหล็กเหล็กจัดโอ้โหกดข้ามเลยครับ อุ้ยอาซาว่ะ นะธรรมดาที่ไหนดีแรกคาบาคาวดีสองอาซา นะฮะโอ้โหบอลดำทั้งคู่นะครับผมโอเคไปต่อ ID ที่3กันนะฮะไปโอเค ID ที่3นะครับผม ID แรก ID 2เงียบกริบ อันนี้ ID ที่3นะจะดวงดีไหมนะ6ครั้ง6 ID จะมาไหม นะฮะมาของฟรีล้วนๆนะครับผม ไม่มีเติมนะของฟรีล้วนๆ จะมาตกที่ ID ไหนไม่รู้นะครับผม มาเกเลเล่ ฟาดฟาส มอริเอนเตส จะมาไหม นะ ID ที่3ไป ลุยฮะ แตกโอ้ขาจั่ว ยากมันยาก นะครับผมมันยากจริงๆอาทิตย์ก่อนถือว่าดวงดีจัดแล้วพูดบอลเงินเหรอ ใครวะเซบายอสเหรอโอ้โหตกต่ำเหลือเกิน โอ้โหบอลเงินว่ะเซบายอสตกไปบอลเงินว่ะ นะฮะถ้าจำไม่ผิดเคยขึ้นบอลดำด้วยนะใช่กว่าหรือบอลทองแต่โอ้โหบอลเงินนี่คือแบบ เนี่ยโอ้โหเซวายอส โอเคนะผมไปต่อ ID ที่4กันนะครับผมไปฮะโอเค ID ที่4แล้วนะครับผม นะมา รับของก่อนนะครับผม ID ที่4นะฮะ รับของเสร็จปุ๊บ ไปเปิดสิครับ ของฟรีครับผมของฟรีฮะ ฟรีไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเติมเปิดฟรี1ครั้ง นะ1ครั้ง1ครั้งต่อ ID อ่ะ แต่ผมมี6 ID ไง6ครั้งไปดิ นะโอเคนะครับผม ID ที่4แล้วจะได้ไหม มาเกเลเล่ จะได้ไหม เนี่ย ลุย ลุย ไป ได้ไหม โอ้โห แสดงว่าอาทิตย์นี้ดวงน่าจะไม่รอดว่ะ ดวงน่าจะไม่รอดว่ะน่าจะยาก นะอุ้ยบอลดำอีกแล้วแต่บอลดำมาเยอะนะเปิดไป4ดีดำออก3ถือว่าเยอะ ลูกากูนะครับผมโอเค บอลดำมาซะเยอะเลยไอคอนไม่ตก นะโอเคไปต่อไอดีที่5กันนะครับผมไปฮะลุยโอเคผมมา ID ที่5นะครับผม ซีที่ผ่านไปนะครับผมไอคอนไม่แตกแต่บอลดำมาเยอะนะบอลดำมา3แล้วก็บอลเงินอีก1นะครับผมมาดีที่5แล้วนะครับผม รับของตามระเบียบถ้าเราไม่รับเราก็เปิดบ่ได้เด้อ มา รับของแล้วก็ ไปเปิดกันนะฮะ เปิด ของฟรี นะ ของฟรีของฟรี อย่าเหลือไว้เผื่อดวงดีแบบทีเดียวแตกมันรอบก่อนนะครับผมเอาจริงมันก็ทีเดียวแหละ เพราะว่ามันคนไล่ดีนะฮะมา ไม่ต้องมีทรงมีสูตรเยอะ นะ เอ้ย แม่งเอ้ยลุ้น ลุ้นนะทีเดียวมันก็ลุ้นนะ นะ สเปซบอลดำอีกแล้วนะครับผม คือยอมรับเลยว่าบอลดำมาเยอะมาก เปิด5ดีบอลดำออก4อ่ะนะโอ้โหมา ไปต่อดีสุดท้ายนะครับผมไอคอนไม่แตกแต่บอลดำมาเยอะนะ ไปผมไอดีสุดท้ายไอดีที่6ไปลุยโอเคนะฮะไอดีสุดท้ายแล้วจะมาไหม ยากเหมือนกัน ยากเหมือนกัน นะแต่ไปออกไปทางบอลดำซะเยอะแต่ไม่ตกไอคอนเลย นะบอลดำมา4นะครับผมยังไม่ตกไอคอนนะมาไอดีสุดท้ายนะครับผมโอ้เหล็กเหลือเกินเครื่องนี้ เครื่องนี้มันช่างเหล็กเหลือเกิน มาผม ID สุดท้าย นะ ID สุดท้ายสำหรับ แพ็คนี้นะไป ไม่มีสูตรเปิดเลย ได้ก็ได้มาได้ก็ช่างมัน สวย นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ 6 ครั้งของ ED นะครับผมรอบนี้ไม่ได้นะรอบนี้ไม่ได้ก็ต้องเล่นอีเวนต์มาเปิดใหม่ดีกว่า นะอีเวนต์ partner เฮ้ย partner ก็ไม่ได้นู่นป่าเพราะเรื่องของยูเว่นะครับผม นะต้องเติมแล้วแหละ <laughs> ต้องเติมแล้วแหละถ้าจะล่ามาเกเรเล่ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.